สวัสดีครับพบกับคุณภูมิพิพรากรนัก,กนนครับวันนี้เราจะไปเรียนอะไรกันไปติดตามได้เลยครับสัญ,ญลักษณ์ของธงชาติไทยสวัสดีคะ่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสัญ,ญลักษณ์ของธงชาติไทยกันน้องๆหลายคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าสัญ,ญลักษณ์สามสีคืออะไรไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้ที่ห้องเรียนครูการดาจะมีคำตอบเรื่องนี้ค่ะสวัสดีคะ่นักเรียนวันนี้อาการดีนะคะไหนครูลองทดสอบความรู้นักเรียนก่อนเข้าสู่เนื้อหาดีกว่า ฝึกความช่างสังเกตกันมีใครตอบได้ไหมคะวะ่าธงชาติไทยมีกี่สีมีสามสีค่ะและมีสีอะไรบ้างคะใครรู้บ้างสีแดงสีขาวสีน้ำเงินครับเก่งมากคะ่ะแล้วความหมายทั้งสามสีล่ะคะมีใครทราบหรือเปล่า ไม่เป็นไรคะ่ะวันนี้ครูมีคำตอบมาบอกช่วงนี้ชี้นะน้องๆคะสีต่างๆบนผืนธงชาติมีความหมายดังนี้คะ่ะสีแดงหมายถึงชาติ ซึ่งหมายถึงพลเมืองไทยทั้งหมดสีขาวหมายถึงศาสนาและสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะนักเรียนคะคนไทยทุกคนมีหน้าที่ต้องจงรักภักดีต่อชาติศาส,สนาและพระมหากษัตริย์นะคะ ดังนั้นธงชาติจึงแสดงถึงเอกลักษณ์ไทยทั้ง3ด้านนี้ค่ะธงชาติแต่ละแถบสีจึงมีความหมายต่างๆคือสีแดงนั้นหมายถึงชาติซึ่งประกอบไปด้วยพลเมืองไทยทั้งหมดที่อาศัยในเขตแดนประเทศไทยสีขาวคือความบริสุทธิ์ของศาสนาและสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงโดยมาจากคำว่าไตรซึ่งแปลว่าสามและคำว่ารงซึ่งแปลว่าสีรวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงลักษณะมีดังนี้ธงชาติไทยหรือธงไตรรงจะมีสามสีได้แก่สีแดงสีขาวสีน้ำเงินและแบ่งออกเป็นห้าแถบในแนวนอน โดยเรียงเป็นแดงขาวน้ำเงินขาวและแดงค่ะนักเรียนเคยได้ยินช่วงก่อนร้องเพลงชาติไหมคะที่จะมีรุ่นพี่กล่าวว่าธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทยหนูเคยได้ยินค่ะผมก็เคยได้ยินในทีวีครับและวพลอยกับเบิรมรู้หรือเปล่าว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรไม่รู้ค่ะทีรุนพีหรือนักพากล่าวประโยคนี้ก่อนร้องเพลงชาติก็เพื่อให้นักเรียนทุกคน เกิดความภาคภูมิใจว่าประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใครและระลึกถึงบรรพบุรุษที่ทำศึกสงครามปกป้องประเทศไทยเอาไว้ค่ะนักเรียนควรภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะเพราะประเทศไทยเรานั้นมีประวัติที่ยาวนานมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติอีกจุดเด่นที่คนไทยควรรักษาไว้คือรอยยิม้ม ความมีน้ำใจค่ะสิ่งเหล่านี้ทำให้คนไทยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขซึ่งทั้งหมดที่ครูกล่าวมานี้ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยที่ควรรักษาไว้ค่ะนักเรียนคะเรียนเรื่องสีของธงชาติไปแลว้วว่ามีความหมายอย่างไรอย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยกันไว้นะคะส่วนในครั้งต่อไปเราจะมาฝึกร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมีกันค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขัา้นพื้นฐานครับ